สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้จะพาไปเก็บใบกุยช่ายนะคะ มาทำขนมกุยช่ายกัน นี่ก็จะเป็นสวนหลังบ้านนะคะ ที่ปลูกผักไว้ก็จะมีผักหลายชนิดค่ะ แต่ว่าก็ยังไม่โตดี ใบกุยช่ายของเราก็พอใช้ได้แล้ว เราก็จะไปเก็บมาทำขนมกุยช่ายกันค่ะ เราก็จะมาเก็บใบกุยช่ายในแปลงนี้กันค่ะ ตัดหมดแปลงเลยค่ะ ไม่ต้องตกใจนะคะว่ามันจะตาย เพราะว่าแปลงข้างๆเนี่ยตัดไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว ตอนนี้มันก็งอกขึ้นมาใหม่แล้ว เดี๋ยวแปลงนี้มันก็งอกค่ะ อันนี้ก็เป็นใบกุยช่ายที่เราตัดมาได้นะคะ เราก็จะมาล้างทำความสะอาดกันค่ะ หลังจากที่ล้างทำความสะอาดเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาตัดเป็นท่อนๆแบบนี้ค่ะ ใบกุยช่ายที่เราจะใช้ทำวันนี้ก็ใช้ประมาณ 500 กรัมค่ะ ใบกุยช่ายที่ได้นะคะ เราก็จะใส่เบกกิ้งโซดานะคะ 1 ช้อนชา จากนั้นก็น้ำตาลทรายค่ะ 2 ช้อนโต๊ะ
The last tycoon we're ever playing.
เกลือค่ะ 1 ช้อนชา พริกไทยขาว 1 ช้อนชา ใครชอบเผ็ดน้อยก็ใส่น้อยก็ได้ค่ะ จากนั้นก็น้ำมันพืชนะคะ 2 ช้อนโต๊ะ
You started this? Yeah, I started it. How much are these worth?
ตามด้วยน้ำมันหอยค่ะ 1 ช้อนโต๊ะ
You play this game while I go see how much you guys are.
คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ
$1.
คลุกให้เข้ากันประมาณนี้นะคะ แล้วก็จะพักไว้ 20 นาที จากนั้นเราก็มาเตรียมแป้งค่ะ แป้งข้าวเจ้าค่ะ 150 กรัม
#RichRichKid. You buy public?
แล้วก็จะเป็นแป้งข้าวเหนียวค่ะ 50 กรัม
Mine is
แล้วก็แป้งมันค่ะ 200 กรัมค่ะ กุยช่ายที่พักไว้ 20 นาทีแล้วก็ใส่แป้งลงไปค่ะ แล้วก็ผสมให้เข้ากัน จากนั้นก็จะเติมน้ำเปล่าลงไปนะคะ ประมาณ 1 ถ้วย ค่อยๆเติมทีละน้อยค่ะ เราก็จะมาเตรียมภาชนะในการนึ่งค่ะ เท่าที่หาได้นะคะ วันนี้ก็จะใช้ที่นึ่งนะคะ เป็นภาชนะใช้สำหรับทำขนมปังค่ะ แล้วก็ทาน้ำมันให้ทั่วเลยค่ะ ป้องกันติดค่ะ จากนั้นก็เทกุยช่ายที่เราผสมเสร็จแล้วนะคะ ลงไป ความหนาบางก็แล้วแต่ตามชอบเลยนะคะ แล้วก็นำไปนึ่งค่ะ ในน้ำเดือด 30 นาทีค่ะ กุยช่ายที่นึ่งเสร็จแล้วค่ะ ปล่อยไว้ให้เย็นนะคะ แล้วก็ทาน้ำมันนิดนึงเพื่อไม่ให้หน้ามันแห้งค่ะ เราก็จะมาแกะออกจากพิมพ์นะคะ แล้วก็หั่นเป็นชิ้นขนาดตามชอบเลยค่ะ นี่ขนาดทาน้ำมันแล้วนะคะ ก็ยังติดภาชนะเลยค่ะ จากนั้นเราก็นำมาทอดนะคะ กุยช่ายทอดของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ที่บ้านไม่ได้ทานน้ำจิ้มค่ะ ก็เลยไม่ได้ทำวันนี้ ยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมวิดีโอนะคะ อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ